สวัสดีครับ มาแล้วครับ Patchnote ใหม่ครับ patch หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ก็จะเป็น patch ที่ตัวเกมจะเข้าสู่การ Official Launch ครับ แต่ว่า Official ของเขาคือต้องมี mobile ออกด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะอัพเข้าในตัว พี ซี ก่อนครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับ patch ใหม่นี้ครับ Rising Tides ครับ Rising Tides คือชื่อ Expansion ใหม่นะ ก็คือจะมี Bilgewater เข้ามาเป็น Region ใหม่ครับ แล้วก็การ์ดใหม่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าใบ ก็เพิ่มเข้ามาครับ สิบเอ็ด แชมเปี้ยนใหม่ครับ หก keyword ใหม่ มีบอร์ดใหม่หนึ่ง หนึ่งตัวครับ เป็นบอร์ดของ Bilgewater ครับ แล้วก็สอง Guardian ใหม่ครับ แล้วก็จะมีอัปเดตเรื่องของ Region Road ครับ หนึ่ง Region ใหม่ แล้วก็ สิบ card back ใหม่ครับ ก็จะมี card back ใหม่เข้ามาอีก สิบ อันนะครับ แล้วก็ สิบ New Emote นะ เรื่องของ keyword ก็จะเป็น Deep ครับ Deep ก็คือจะได้บวกสามบวกสามครับ เมื่อใน deck เราเนี่ยมีจำนวนการ์ด สิบห้า ใบหรือต่ำกว่า Scout ครับ First time only Scout unit attack each round ready your attack ก็คือเมื่อ Scout unit attack เนี่ย เราจะสามารถตีได้อีกรอบหนึ่ง Vulnerable Vulnerable ก็คือไปม้างหัวอีกฝั่งครับ เพื่อที่จะลากลงมาบล็อกได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องมี Challenger unit Attune when am summon refill หนึ่ง spell mana ก็คือ summon ก็ refill หนึ่ง spell mana นั่นเอง Plunder a card trigger is plunder ability when play if you damage enemy nexus this round ก็คือเมื่อเราทำ damage ใส่ enemy nexus เนี่ย plunder ก็คือจะจะแสดงผลครับ ก็ดูกันไปว่าตัวไหนมี plunder อะไรอย่างนี้ Toss ครับ ก็คือทำลายการ์ดที่เป็นที่ไม่ใช่การ์ด non champion จากล่างสุดของ deck เราครับ New Region ครับ Bilgewater ครับ New Card ก็สามารถไปดูกันที่ตามลิงก์พวกนี้ได้ครับ ว่ามีการ์ดใหม่อะไรบ้างในแต่ละวัน Mobile Launch ครับ ก็เขาบอกว่าในใน พี ซี เนี่ยจะอัปเดตพรุ่งนี้นะ ส่วนใน mobile นี่ก็จะประมาณวันที่ สามสิบ ของเขาก็ประมาณวันที่ หนึ่ง เรา ประมาณนั้น หนึ่ง เที่ยงคืนประมาณนั้น แต่ว่าทางนี้ทั้งก็อยู่ที่แต่ละภูมิภาคด้วยว่า เอ่อ มันจะมาวันไหน แต่เขาบอกว่าประมาณวันที่ หนึ่ง ก็คือทุก region ต้องมาหมดแล้ว แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นสเปคของ mobile นะ Minimum Specification ครับ iOS ครับ iOS เก้า อาร์ม หกสิบสี่ Processor ก็เขาไม่เขาไม่แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่มีแรมหนึ่งกิกนะ เช่น iPhone ห้า เอส iPhone หก iPad Air หนึ่ง ครับ ก็ผมมี iPad Air หนึ่ง อยู่นะ ก็ไม่น่าไหวหรอกนะ มันเก่าละ Android ครับ โอ เอส ห้าจุดศูนย์ สอง กิก แรม ครับ จี พี ยู Adreno สามศูนย์หก ผมไม่ได้ใช้ Android เหมือนกันนะ ก็ใครใช้ Android ก็ดูสเปคตามนี้แล้วกัน Moonstruck Polo ครับ ก็จะแจกใน All Account ครับ ได้ Login into แอล อาร์ by สิบเอ็ดจุดห้าเก้า พี เอ็ม May เจ็ด ก็คือก่อนวันก่อนเนี้ยนะ ก่อนวันก่อนถึงวันที่ แปด นั่นแหละ ไป Login ซะ แล้วคุณจะได้ Moonstruck Polo First Week Login Reward ครับ ก็ในสัปดาห์แรกจะได้ Login แล้วจะได้ Reward นะ New แอล อาร์ Account ครับ and those existing as of patch หนึ่งจุดศูนย์ can now redeem login reward each of the first seven day ก็คือ ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี ใหม่ที่แบบเราเพิ่งมาเล่นใน patch หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ก็คืออย่าง ไอ ดี Serve C เราเนี่ย เราได้แน่นอน ก็คือเป็นได้ login ครับ วันที่ หนึ่ง ได้แคปซูลครับ วันที่ สอง ได้ Expedition Token ครับ วันที่ สาม ได้ Golden Chest ครับ วันที่ สี่ ได้ Commander Redox แล้วก็บวกสอง Atrocity ครับ วันวันที่ ห้า ครับ ได้ Champion Capsule ครับ วันที่ หก ได้ Platinum Chest ครับ ส่วนวันที่ เจ็ด ได้ Ash สองใบครับ แล้วก็ Limitless Shaman หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง Icy Yeti สอง Icefell Archer แล้วก็สอง Shatter ครับ แล้วก็ A new starter deck Feast and Decay will be added to your collection based on above eight card plus other acquired in Prologue starter deck ก็คือได้ โอ้ ได้เยอะนะ ได้แอสสองใบนี้ก็เยอะมากๆนะในการล็อกอิน เจ็ด วัน While we are turning this tag on the current player there is one known issue. ก็คือ all day seven rewards are covered by duplicate protection ก็คือมันมันมีผลจาก duplicate protection นะ เช่นถ้าคุณแบบมีแอดสามใบแล้วเนี่ย ไอแอดสองใบนี้มันก็จะโดนย่อยนะ ก็อย่า craft แอดแล้วกัน ถ้าไม่ได้อยากเล่นมันมากใน เจ็ด วันแรกนะ ก็รอ รอของฟรีดีกว่านะในวันที่ เจ็ด Region Road Update ก็จะเพิ่ม Bilgewater Region เข้ามาครับ แล้วก็ทุก Region จะถูกโยกไปที่เลเวล ยี่สิบห้า ครับ จากเดิม จากเดิมอยู่ที่เลเวล ยี่สิบ นะ เพิ่มอีก ห้า เวลครับ New level for existing region will only drop Rising Tide card until you unlock them all. อืม แล้วก็เลเวลหนึ่งถึงยี่สิบ can now drop Rising Tide card ครับ ก็คือเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบ ก็คือจะ drop การ์ดใหม่ด้วย โอ้ ดีนะ The last level for each region reward regional card back ว้าว ถ้าคุณอยากได้หลังการ์ดของแต่ละ region เนี่ย คุณต้องเลเวล ยี่สิบห้า ใช่ไหม last level ต้องคุณต้องเลเวล ยี่สิบห้า นะ คุณถึงจะได้หลังการ์ดของแต่ละ region ครับ โห อยากได้ด้วยดิ เอ็กซ์ พี Boost Level System Add Earn Extra เอ็กซ์ พี toward completing early Region Road level from patch หนึ่งจุดศูนย์ the first สิบสอง level on the original six Region Road ไอ อี not Bilgewater ก็คือใน สิบสอง เลเวลแรกเนี่ยของ หก Region หลัก ก็คือจะได้ Boost ครับ เอ็กซ์ พี บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวม Bilgewater นะ เพราะว่า Bilgewater เป็น Region ใหม่ ก็คืออย่างเดี๋ยวเราไปเล่นกันเนี่ย เราก็ สิบสอง เลเวลแรกก็คือแบบได้บวก เอ็กซ์ พี จะได้เก็บกันง่ายๆนะ System will be adjusted over time for example to include Bilgewater level or to add one further down Region road with future release. System will be adjusted over time. ก็ในอนาคต Bilgewater ก็จะได้แบบเรื่องพวกปรับเลเวลเหมือนกัน เพราะว่าถ้ามันมี Region ใหม่เข้ามาก็นั่นแหละใน Future Release นะ Personalization ครับ บอร์ดครับ บอร์ดใหม่ครับ Slaughter Dogs สวยอะบอร์ดนี้รู้สึกแบบสวย รู้สึก ผมรู้สึกว่าบอร์ดนี้มันดูมีชีวิตชีวา เพราะอาจจะเพราะน้ำทะเลมั้ง มันดูแบบนะ สวยดี แล้วก็ Guardian ใหม่ครับ เป็นลิงครับ Powder Bunky กับ Barley มันคือ Watcher มั้งตัวนี้ ก็ใครชอบตัวไหนก็ไปโดนกันแล้วกัน ผมค่อนข้างชอบลิงว่ะ น่าโดนลิงอยู่ Emote ครับ Emote ใหม่ สิบ อันครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ coin สิบ new emote now available for หนึ่งร้อยเก้าสิบ coin each. Emote selection now customizable. Emote section add to collection ก็คือจะมี section ในเรื่องของการเลือก emote ใน collection and store tab นะ ก็คือ original stick emote convert โอเค อันนี้คือ emote ใหม่เหรอ อืม <laughs> ชอบสเวนว่ะ สเวนนี่ใช้ได้ใช้ได้เนี่ย หน้าตากับควิน สเวนควินเนี่ย โอเคเลยเจ็ด card back ครับเจ็ด regional card back can now be earned through the update region road ก็คือเลเวลสุดท้ายของแต่ละ region road ก็คือจะได้เจ็ด card back ตรงนี้นะสาม new champion card back now available for สี่ร้อยเก้าสิบ coin ครับ สี่ร้อยเก้าสิบ coin ครับ ใครอยากได้จัดไปครับ มีจิงกาเรนยาสุโอะ card back section ก็ card back section ก็จะถูกไป add เพิ่มใน collection and store tab เช่นกัน อันนี้คือของจิงใช่ไหม กาเรนสวยนะ ยาสุโอะก็สวย Per deck load out load out preview and selector add the deck info panel.
ก็เรื่อง loadout ของแต่ละ deck มันก็จะปรับอะไรได้มากขึ้นนะ อันนี้ต้องรอดูในเกมกันเองว่าจะเป็นยังไงบ้าง มันน่าจะแบบว่าปรับได้เลยมั้งว่าเล่น deck นี้อยากได้ emote นี้อะไรเงี้ย อยากได้การ์ด back นี้ใน deck นี้ อยากได้ Guardian ตัวนี้อยู่อยู่ให้อยู่ใน deck นี้ พอเปลี่ยนเปลี่ยน deck ใหม่แล้วก็ไปตั้งใหม่ได้ว่าโอเค อยากได้ Guardian ตัวนี้ให้ให้ให้มันอยู่ deck นี้กด deck นี้แล้วเป็น Guardian ตัวนั้นอะไรเงี้ยเป็นบอร์ดนั้น น่าจะประมาณนั้น เรื่อง rank ก็เราไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพราะว่าเราไม่ได้เล่นก่อนหน้านี้อยู่แล้วในเซิร์ฟ C ก็เล่นใหม่ครับ ก็จะเป็น Season of Plunder นะ จากที่ตอนของ Open Beta เนี่ยจะจะเป็นชื่อว่า Beta Season ครับ ก็สำหรับคนที่เขาเล่นไว้เนี่ยก็จะได้พวก Icon Base แต่ว่าเซิร์ฟ C เราไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนะ Playing Unit on full board อันนี้ผมชอบมากเลย มันมันทำให้บางทีจังหวะที่บอร์ดเราเต็มอ่ะ เราสามารถเปลี่ยนตัวอื่นได้นะ แทนที่ก่อนหน้านี้คือถ้าบอร์ดเต็มเราไม่สามารถลงอะไรได้เลย แต่ว่าอันนี้เราสามารถ replace ได้ แต่มันคือการ replace นะ ก็คือพวก last beat effect อ่ะ พวก effect ที่ต้องตายแล้ว แล้วมันจะแสดงแสดง effect อ่ะ จะจะจะไม่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าการ replace ไม่ได้หมายหมายถึงว่าไอ้ตัวที่เราแทนตาย ก็ดีอ่ะ มันบางทีเราแบบเรา เอ๊ะ ถ้าลงตัวนี้ได้เนี่ยปิดเกมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันมีตัวโง่ๆกระจอกกระจอกถึงหนึ่งอยู่บนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็สามารถลงตัวไปปิดเกมได้แล้ว Expedition Archetype ครับ ก็จะ add Archetype ของ Bilgewater เข้ามานะสำหรับ Expedition ครับ New Player and เอ ไอ Adjustment Add หก new challenge based on Rising Tide keyword and mechanic อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็น tutorial เหรอ tutorial ใหม่อีก หก อันเหรอ New Rising Tide เอ ไอ Deck Add Starter Deck Card List Name and Art Update ประมาณนั้นเป็นเหมือน challenge ใหม่ให้เราเล่น ก็เล่นไอ้พวก challenge พวกนี้ได้เลเวลด้วยนะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ก็มาถึงก็เล่น tutorial จบปุ๊บ แล้วก็เล่น challenge ต่อให้ครบทุกอันอ่ะ คุณจะน่าน่าจบ prologue ได้เลย ลองเล่นดู Language Support ครับ ก็มีเพิ่มภาษานะ มี Chinese Russian Turkish ก็ส่วนภาษาส่วนภาษาไทยเนี่ย ทางเพจ Legend of Runeterra Thailand ที่เป็นเพจ Official เขาบอกมาแล้วนะว่ามีแน่นอน แต่ว่ารอนิดนึง ยังไม่ได้มาตอนนี้นะ แต่ว่ามีแน่นอนในปีนี้ Silver Wing Scout Rename Silver Wing Diver ก็เปลี่ยนชื่อ Ezreal Level สอง Art Flip ก็ Flip Art ของ Ezreal Level สองเหรอ We also Flip Maokai Boss Level Great Adjust for Rising Tide Content ก็คือ Great ก็ถูกปรับให้เหมาะกับ Rising Tide Content ด้วย โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ patch นี้ ยังไงก็เราคงต้องรอวันที่หนึ่งครับ น่าจะวันที่หนึ่งเที่ยงคืนนะ ก็คือเป็นคืนของวันที่สามสิบนั่นแหละ เที่ยงคืนขึ้นวันที่หนึ่งก็น่าจะมาแล้ว ยังไงรอติดตามแล้วกันครับ ยังไงเดี๋ยวผมมา stream แน่นอนเกมนี้ใน Twitch นะ ก็ยังไงฝากติดตามไว้ได้ครับ ลิงก์ Twitch จะอยู่ใน description ครับ ยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันวันที่หนึ่งครับ วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ